สาเหตุหลักๆที่คนโดนอาถรรพ์นะ จากประสบการณ์นะคะ สรุปได้หกข้อหลักๆ ข้อหนึ่ง จากวัตถุมงคลของคุณนั่นแหละ ไม่ได้เหมารวมว่าวัตถุมงคลทุกชิ้นมีอาถรรพ์เพียงแต่ว่า วัตถุมงคลที่เราคิดว่ามงคลบางชิ้นอาจจะไม่มงคล ยกตัวอย่าง เช่น สมมติว่าวัตถุมงคลที่เรานำมาพกติดตัว มีภูมิหลังในการจัดทำด้วยการใช้ดินเจ็ดป่าช้า ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นดินจากป่าช้า ป่าช้ามีอะไรอะป่าช้าก็มีผี ในเมื่อคุณเอาดินมาผีก็ตามมานั่นแหละค่ะ เป็นตัวอย่างง่ายๆของวัตถุมงคลที่ไม่มงคลนะคะ สอง จากของกิน ของกินที่มีอาถรรพ์หรือว่าคนทำของใส่ แล้วเราไปกินเราก็โดนอาถรรพ์ ข้อสาม การที่เราไปช่วยเหลือคนที่โดนอาถรรพ์เราก็จะโดนไปด้วย เช่น สมมุติว่าเรารู้ว่าคนคนนี้โดนของโดนใส่ดำอะไรสักอย่างก็ได้ที่เป็นของดำอะ แล้วเราไปช่วยเขา ไม่ว่าจะเป็นการพาไป หรือว่าเราถอนให้เขาเอง เราจะโดนคนโดนของของคนนั้นอะโดนกระทบเราโดนฟาด สมมติว่าเราพาคนคนหนึ่งที่โดนใส่ดำไปหาเกจิท่านหนึ่งที่เรานับถือระหว่างทางที่เราไปเนี่ย หรือแค่เราคิดจะช่วยเนี่ย อาถรรพ์จากคนนั้นนะมันไหลมาสู่ตัวคนที่คนที่ช่วยแล้วนะ ยิ่งสมมติว่าไปให้บุคคลธรรมดาเนี่ยถอดถอนอาถรรพ์ให้ บุคคลธรรมดาสมมติว่า เป็นตัวเราเราไปถอนอาถรรพ์ให้คนที่โดน คนที่โดนถอนอาถรรพ์ก็จะยิ่งโดนเข้าไปอีก เพราะว่าคนที่ถอนให้เป็นเพียงบุคคลธรรมดายังไม่มีความบริสุทธิ์ของจากบุคคลคนนั้นอ่ะของของคนที่ถอนอาถรรพ์ให้อ่ะคือทุกๆคนนะย่อมมีของอยู่ในตัวเพียงแต่ว่า เราไม่รู้เองแหละว่าเราโดนอาถรรพ์อะไรมาเออคนที่ไปถอนให้อ่ะ อาถรรพ์นะมันก็ออกจากตัวคนคนนั้น แล้วก็ไปเข้าคนที่โดนอาถรรพ์อยู่แล้วนึกออกไหม มาอธิบายงงไหม คือเราไปช่วยคน แล้วคนที่เราช่วยอาจจะโดนอาถรรพ์จากตัวเราก็ได้ ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะว่าคนที่ช่วยถอนอาถรรพ์ให้คนอื่นเนี่ย จะต้องเป็นคนที่บริสุทธิ์หรือว่าเป็นพระที่มีวิชานะ ต้องต้องรู้จักหลบหลีกอาถรรพ์ที่จะมาเข้าตัวได้ หากทำไม่เป็นหรือว่าการป้องกันตัวเนี่ย ถ้าหากทำไม่เป็นก็จะโดนอาถรรพ์ยิ่งไปกันใหญ่เลย ดังนั้นคนที่โดนอาถรรพ์หากไปให้บุคคลธรรมดาถอดถอนให้คุณก็จะยิ่งโดน เพราะคุณโดนของจากบุคคลธรรมดาคนนั้นแหละที่ถอนให้อะไหลมาที่ตัวคุณ เพราะเขายังไม่บริสุทธิ์พอ คนที่โดนอาถรรพ์ จากการไปช่วยเหลือคนอื่น หากเราป้องกันไม่เป็นก็จะโดนอาถรรพ์จากคนนั้น แม้เราจะไม่ได้เป็นคนช่วย เนี่ยคือสาเหตุในข้อที่สามว่าทำไมจึงโดนอาถรรพ์ ข้อสี่ก็คือไปตามสถานที่ต่างๆที่มีอาถรรพ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเก่าๆที่เปิดให้ท่องเที่ยว ตามถ้ำตามภูเขาที่มีอาถรรพ์เราไป เราก็อาจจะโดนอาถรรพ์กลับมาโดยที่ไม่รู้ตัว ข้อห้าอาถรรพ์ข้ามภพชาติ อาถรรพ์ข้ามภพชาติ อาถรรพ์ข้ามภพชาติก็คือเป็นอาถรรพ์ที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ซึ่งเราอ่ะคนเราอ่ะเกิดตายเกิดตายมานับชาติไม่ถ้วน มันก็ต้องมีบ้างแหละชาติที่เราพลั้งเผลอไปเอาอาถรรพ์เข้ามาในตัว อาถรรพ์ข้ามภพชาติเนี่ยเวลามันเข้ามาอยู่ในตัว คือไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ใดๆนะไม่เกี่ยวกับภพชาตินะ แม้ในชาติเนี้ยคุณโดนอาถรรพ์ อาถรรพ์นั้นนะมันจะเข้าไปฝังในกิริยาจิต เป็นโครงสร้างของจิตเข้าไปในวิญญาณในมโนวิญญาณ เพาะบ่มเป็นสัญญากรรมขึ้นมา เป็นกรรมกำหนดอยู่ในกิริยาจิตของคุณได้เลย เพราะว่ามันเข้าไปอยู่ในมโนวิญญาณอยู่ในสามัญสำนึกหรืออยู่ในโครงสร้างของจิตเป็นโครงสร้างของดวงจิตของเราอ่ะ มันจึงสามารถติดตามข้ามภพข้ามชาติได้ อาถรรพ์ไม่ได้ติดอยู่แค่ตามบริเวณผิวกายนะ แล้วพอเราตายเราสละร่างนี้ไปแล้ววิญญาณเราออกจากร่างแล้วอาถรรพ์มันจะอยู่แค่ที่ร่าง มันก็จบแค่ชาตินั้นมันไม่ใช่ อาถรรพ์มันจิตอยู่ติดอยู่ในโครงสร้างจิตอยู่ในมโนวิญญาณอยู่ในสามัญสำนึก เพราะบ่มกลายเป็นสัญญากรรมขึ้นมา มันจึงติดตามตัวข้ามภพชาติได้ เหมือนบุญกุศลน่ะที่สามารถติดตามตัวข้ามภพข้ามชาติได้ เป็นแบบเดียวกัน เพราะว่าคือธาตุอาถรรพ์ก็คือธาตุคืออาถรรพ์ธาตุอ่ะ บุญก็คือธาตุเป็นธาตุบุญ การที่เราจะถอดถอนอาถรรพ์ข้ามภพชาตินี่ก็ยากที่สุดในบรรดาที่พูดมาข้อนี้ข้อที่ห้านะ นี่คือยากยากแล้ว แต่ว่าข้อหกยากกว่านี้ อาถรรพ์ข้ามภพชาติหากจะถอดถอนก็ต้องถอดถอนย้อนเวลาหรือถอดถอนโครงสร้างของเวลากลับเข้าไปอยู่ในณเวลาณขณะนั้นนะเหตุการณ์นั้นที่เกิดการนำอาถรรพ์เข้ามาต้องไปถึงต้นตอ จึงบอกว่าอาถรรพ์ข้ามภพชาตินี่คือจะถอดถอนยากที่สุดในบรรดาอาถรรพ์ที่พูดมา แล้วก็ติดตามไปได้ทุกภพทุกชาติเลยนะ จนกว่าคนคนนั้นจะเจอผู้รู้ถอดถอนให้จนหมด มันต้องใช้การถอดถอนย้อนเวลา ส่วนข้อหกข้อสุดท้าย เป็นอาถรรพ์บรรพบุรุษ อันนี้ยิ่งถอนยากเข้าไปใหญ่ อาถรรพ์บรรพบุรุษเนี่ยจะเป็นอาถรรพ์ที่ตกทอดสืบทอดกันมาหลายรุ่นนับร้อยปี ซึ่งถอนยากแล้วก็รุนแรง มีการฟาดฟันที่รุนแรง เนี่ยราคาจบแล้ว อาถรรพ์หกข้อที่คนเราสามารถโดนได้ไปแล้วนะคะ